สวัสดีครับวันนี้ก็มาอยู่กับผมเจมจากช่อง 2JB นะครับและวันนี้เราอยู่กันกับเจ้า Takeda 1:100นั่นเองนะครับผม สำหรับเจ้าตัว Takeda เนี่ยถ้าใครยังไม่รู้จักนะครับก็คือจะเป็นหุ่นเหล็กของค่าย Moshow นะครับที่ว่าเป็นตัวขึ้นชื่อของตัวค่ายนี้เลยนะครับ โดยตัวทีแรกอ่ะจะมีตัวใหญ่ก็คือไซส์1:72มาก่อนนะครับแล้วทีนี้เขาออกมาเป็นแบบเซตใหม่นะครับเป็นไซส์1:100นั่นเองนะครับ เจ้าตัว Takeda เนี่ยก็จะมีกิมมิคพิเศษเล็กน้อยนะครับก็คือ จะมีของสุ่มมาให้ในแต่ละกล่องนะครับ โดยที่ว่าเจ้าตัวเนี้ย จะมีพิเศษเพิ่มไปอีกก็คือ ในของสุ่ม จะมีเรียกว่าเป็นการ์ดพิเศษนะครับซึ่งสามารถนำไปแลกตัวใหม่ที่เป็นตัวเล็กหรือว่าเป็นตัวใหญ่1:72ได้นะครับจะมีหลายแบบเลยครับไม่ว่าจะเป็นตัว ขาวตัวแดงตัวดำประมาณนี้นะครับ โอเคนี่นะครับ ผมมาใหม่ๆยังไม่ได้แกะชิลเหมือนกันนะครับ นี่เรามาดูกล้องกันก่อน นี่ สวยงาม โอเค เรามาแกะกันเลยครับ มาลุ้นของสุ่มกันแบบสดๆนะครับ ว่าเราจะได้การ์ดพิเศษไหมหรือว่า จะเกลือ แต่ว่าเกลือนี่ก็ต้องลุ้นอีกทีนะครับว่า จะได้เป็นอะไร ก็คือ มีเกลือหลายแบบ แต่ว่าเกลือก็ไม่ได้น่าเกลียดขนาดนั้นนะครับจะเป็นพวก อาวุธพวกดาบ พวกเอฟเฟกต์อะไรประมาณนี้นะครับ ถ้าจะไม่ผิดผมรู้สึกว่าถ้าได้การ์ดพิเศษ ที่เป็นรางวัลใหญ่ๆเนี่ยมันจะไม่มีของสุ่มเล็ก แต่ถ้าได้รางวัลเล็กก็จะไม่มี การ์ดใหญ่ โอเค เปิดออกมา ก็จะมีเป็น อันนี้น่าจะเป็นซองคู่มือนะครับ นี่เป็นการ์ดอะไรไม่แน่ใจ อันนี้เป็นตัวคู่มือ ของค่ายนี้คู่มือก็ทำมาค่อนข้างดีนะครับ เป็นกระดาษปริ้นสีแบบกระดาษมันเลย ประมาณนี้ ต่อไปเดี๋ยวเราไปดู ตัวกล่องหุ่นกันนะครับ นี่ นี่ก็ตัวกล่องหุ่นก็จะมีตัวหุ่นแล้วก็ นี่จะเป็นตัวไหล่ แล้วก็มีดาบ ยาวอันนึงดาบสั้นอันนึงนะครับ ก็อันนี้จะมีมือมาให้1 2 3 4 5 คู่นะครับรวมกับที่ตัวหุ่นอีกก็เป็น6คู่ แล้วก็จะมีขวาน อันนี้น่าจะเป็นป้ายชื่อแล้วก็เป็นอุปกรณ์ฐานนะครับ อันนี้น่าจะเป็นของกล่องสุ่มนะครับผม โอเค มาเป็นซองนี้แสดงว่า น่าจะเกลือแล้วครับเดี๋ยวมาลุ้นอีกทีว่าเกลือเป็นอะไร เฮ้ย อ๋อ อย่างนี้เป็นการ์ดตัวละคร ได้มาเป็น ดาบแดงนะครับผม ดาบรู้สึกจะมีสีแดงเหลืองเขียว ประมาณนี้นะครับเนี่ยสำหรับผมว่าสีนี้สวยที่สุดละ โอเค อันนี้จะเป็นเหมือน แพ็กการ์ดตัวละครนะครับ เราเริ่มมาดูของกันเลยก่อนอื่นขออนุญาตเบิกชุด เซตฐานออกมาก่อนนะครับจะได้ ให้หุ่นตั้งรีวิวได้ง่ายๆ นี่หนึ่งชิ้นแล้วก็ จะมี ตัวก้านใส อันนี้ มีป้ายชื่อ โอ้อันนี้เป็นแม่เหล็กโดดเข้าไปเลย แล้วก็มีเสา ค้ำ ตัวนี้ เสียบไว้ตรงนี้ เจ้าตัวนี้เขาบอกว่ามันจะมี ล็อกอยู่นะครับ อ๋อมันว่าดัน ขึ้น นี่จะเป็นล็อก ดันลงจะเป็น unlock อ๋อโอเค ฟังก์ชันคล้ายๆกับตัว ฐานของกันดั้มนะครับ ใส่ก็คือใส่ตรงนี้ โอเค แล้วก็หมุนเข้า ตรงนี้ล็อกให้แน่นแต่ว่าผมยังไม่ล็อกนะครับเผื่อจะปรับ ตรงนี้ก็ เป็นจุดที่เชื่อมกับ ตรงใต้หุ่นนะครับ ฐานน่าจะประมาณนี้ ต่อไป เรามาดูตัวหุ่นกันเลยนะครับ นี่ตัวหุ่นก็จะอยู่ในแพ็ค พลาสติกที่มีโฟมหุ้นกันกระแทกตาม จุดต่างๆนะครับที่มัน แตกหักได้ง่าย สำหรับตัวหุ่นข้อควรระวังก็จะเป็น จุดเข่านะครับที่ควรระวังมากที่สุดส่วนใหญ่ก็ จะแข็งแรงดีนะครับทุกส่วนค่ายนี้ค่อนข้างจะ รับประกันไว้ใจได้นะครับ เป็น ส่วนโฟมที่รองคอ ตรงนี้ออก ด้านหลังอีก กันกระแทกไปดีมาก ตรงขา สองข้าง อุ้ยหลุดโอเคไม่เป็นไร ตรงนี้ต่อได้นะครับ มันเป็นเดือยอย่างนี้ โอเค เรามาดูกันดีกว่าว่า Detail หุ่นเป็นยังไงบ้างนะครับ มาดูไกลๆเริ่มจาก ตรงหัว เขาสีทองสวยงามนะครับ เทลด้านหลัง ตรงกระโปรง ตรงขา ประมาณนี้ สำหรับจุดขยับนะครับ หัว หันได้ ค่อนข้างจะอิสระนะครับ ก้มขึ้นลง แขนนี่หมุนได้360องศาเลยครับ แล้วก็อ้า ขึ้นลงได้ค่อนข้างมาก ข้อแขนงอได้จนสุดเลยนะครับ ข้อมือนี่ก็หมุนได้ปกติ ตรงเอวหมุนซ้ายหมุนขวา เอียง น่าจะเอียงไม่ได้ครับน่าจะ ได้แค่หมุนซ้ายหมุนขวา หมุนกระโปรง ด้านหน้าเปิดได้ ด้านข้างเปิด ด้านหลัง อันนี้จะเป็นแยกกันเลยนะครับสองฝั่ง ตรงขา ข้อเท้า หมุนได้ค่อนข้างอิสระ น้ำหนักใช้ได้ดีครับ ข้อต่อค่อนข้างจะแน่นนะครับทั้งตัวเลย แล้วก็ตรงเท้านี่น่าจะเป็นแม่เหล็กเหมือนกับ ตัวใหญ่นะครับ ลอง ดู แม่เหล็กดูดได้อยู่นะครับ ข้อดีของเจ้าซีรีส์ทาเคดะนี้ก็คือ หุ่น balance ค่อนข้างดีนะครับแล้วก็ ขาเนี่ยมีแม่เหล็กดูดกระฐาน ชันได้ง่ายมาก โอเคประมาณนี้ ส่วนตัวเบสนี่จะ เสียบตรงนี้ได้นะครับ ด้านล่าง แต่ผมว่า เนี่ยแค่อยู่เฉยๆมันก็อยู่แล้วถ้าเราไม่ได้ action ท่าอะไรที่มันแบบ ยากมาก ที่แบบว่า ตัวแม่เหล็กมันดูดไม่อยู่ ต่อไปเดี๋ยวเรามาดู พวกอุปกรณ์เสริมนะครับอุปกรณ์เสริมก็จะมีตัวไหล่สองข้างนะครับแล้วก็ จะมีดาบ เรามาดู ที่ไหล่กันก่อนนะครับ สำหรับตัวไหล่นี้ ก็จะมี detail ประมาณนี้นะครับ เป็นเกาะไหล่ จุดขยับน่าจะไม่มีนะครับ ผมคุ้นๆว่ารุ่นตัวใหญ่ขยับได้ ตัวนี้น่าจะขยับไม่ได้นะครับแล้วก็ จุดข้อต่อไหล่ตรงนี้ ข้างก็เหมือนกัน เราลองต่อกับหุ่นดู เสียบไป จะดู มีเกาะหน้าเกรงขามมากขึ้นนะครับ นี่ แล้วก็ตัวหุ่น สมบูรณ์แบบ โคตรเท่เลยทีเดียว ต่อไปเรามาดู ตัวดาบนะครับเริ่มจากผมดาบสั้นก่อนละกัน เนี่ยตัวดาบสั้น จะมีลาย detail ตรงนี้นะครับเล็ก สองด้านเลย แล้วก็จะมีล็อกอยู่นะครับตรงนี้จะเป็นล็อกดาบ กดไปดังแก๊ก นี่ ดาบสีเงิน มานี้ ส่วนอีกอันก็จะเป็นดาบ ยาวนะครับ เทียบให้ดูขนาด ตรงปลายเนี่ยจะเป็นสีดำไม่เหมือนกันนะครับ ดู detail ใกล้ๆพร้อมๆกัน เนี่ยเปิดออกมา ครับ นี่ ประมาณนี้นะครับ ลองมาดูขวานกันนะครับ นี่สำหรับ ตัวขวาน หน้าตาเป็นประมาณนี้เลย จะแยกกันเป็น2ส่วนนะครับ จะเป็นด้ามจับกับตัวขวาน นี่เป็น2ชิ้น ตัวนี้เหมือนจะเป็นเหล็กนะครับตัวด้าม โอเคเสียบเข้าไปอย่างนี้ได้เลย ก็ได้เป็นขวาน สวยๆออกมา วางไว้ ต่อมาจะเป็นมือทั้ง5คู่นะครับดูกันว่ามีอะไรบ้างก็คือ เจ้าตัวหุ่นเนี่ย จะมีให้ละ คู่หนึ่งอันนี้จะเป็นมือกำที่เป็นมือตันนะครับ ก็จะมีนี่เป็นเซตนี้ เซตนี้ก็จะมีมือแบ แบบกลางเลยแล้วก็มือ แบที่แบบ เหมือนกึ่ง ถ้าจับอาวุธอ่ะ ก้อนนี้จะเป็นมือกำที่มีรู จับอาวุธได้ ก้อนนี้จะเป็นมือกำหลวมๆนะครับ อันนี้ก็จับอาวุธได้เช่นกัน แล้วก็ อันนี้ จะเป็น มือที่กำหลวมมากเรียกว่าไง นี่เราจะไว้ใช้จับพวกปลอกดาบได้ ถ้าจำไม่ผิดนะครับ โอเค อุปกรณ์หลักก็น่าจะประมาณนี้นะครับ แล้วก็มียิบย่อยอีกนิดนึงนะเป็นตัว connector นะครับ ข้อต่อระหว่างตัวหุ่นกับเรียกว่าไงเรียกว่าเป็นเหมือนที่วางดาบละกัน กับตัวหุ่น เป็นตัวนี้นะครับ แล้วก็ จะมีตัวย่อยได้2ตัว นึกภาพไม่ออกเดี๋ยวผมต่อให้ดูแล้วกัน ก็คือเจ้าตัวนี้ จะใช้กระดาบ ดาบสั้นไว้ข้างบน โอเค แล้วก็ดาบยาวไว้ข้างล่าง ใส่ไปถึงสุดประมาณไหนนะประมาณนี้ แล้วก็ เรามาดูที่ตัวหุ่นกันนะครับ นี่มันจะมี ตัวข้อต่อนี้อยู่ เห็นไหม ให้เราเสียบ ตัวเนี้ยเข้าไป ก็จะได้เป็น สะพาย ดาบอยู่เท่ๆด้านข้างนะครับ หรือใครอยากได้แบบว่า เนี่ย ข้างละ อันดีกว่าไม่ชอบแบบนี้เลยก็ มันจะมีตัวเล็ก ที่บอกนะครับ นี่สามารถ ออกมาแล้วใส่ข้างได้ นะก็จะเป็นดาบ ห้อยอยู่สองข้างอย่างนี้ครับ นี่แล้วแต่ชอบนะครับว่าจะชอบแบบไหน แล้วสุดท้ายการติดขวานนะครับพอดีเพื่อไม่ให้เสียเวลาผมก็เลย ต่อไว้เรียบร้อยแล้วนะครับเพราะว่ามันต่อค่อนข้างยากในการถอดแขน ถอดมือนะครับ จะใช้เป็นมือกำอย่างนี้นะครับสองข้าง ใส่เข้าไป โดยเราต้องถอดเจ้าตัว หัวขวานกับท้ายขวานออกก่อนนะครับแล้วก็มือใส่เข้าไป จากนั้นค่อยเสียบขวานนี่จะได้เป็นแบบนี้ อ๋อผมลืมอีกอย่างหนึ่งมันจะมีกิมมิคเล็กๆนะครับตรง ด้านหลังของหุ่น ซึ่งก็คือตรงนี้นะครับ สามารถแกะออกได้ แล้วเราก็ทำตัว ต่อที่เป็นฐานวางดาบเสียบเข้าไปได้นะครับ ก็จะเป็นการพกดาบไว้ด้านหลัง แบบนี้ นี่ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับตัวรีวิวทาเคดะ1:100นะครับสำหรับใครที่คิดว่าอ๋อ detail มันแค่นี้เองเหรอหุ่นมันแบบของเล่นน้อยจังครับตัวนี้มันแค่ 1,600 ถึง 1,700 บาทเองครับเพราะว่า เป็นขนาดสเกลที่ย่อลงมานะครับ แล้วก็ราคาถูกลงมาทำให้ทุกคนเข้าถึงได้ง่ายนะครับ สำหรับใครที่ต้องการแบบ detail แบบเบิ่มๆนะครับ ตัวใหญ่ก็แนะนำไปซื้อ1:72นะครับ แต่ว่าเจ้าทาเคดะตัวเนี้ยราคาน่าจะไปไกลแล้วนะครับ แรกๆก็ประมาณ 4,000 ตอนนี้ไม่รู้ว่า ไปไกลถึงไหนแล้วนะครับสำหรับผมเนี่ยตัวนี้ถือว่าคุ้มค่าคุ้มราคาเลยนะครับ งานค่อนข้างดีแล้วก็ข้อต่อแน่นมีเหล็กจุดขยับการจัดท่าจัดทางอะไรเงี้ยคือสามารถจัดได้เกือบหมดนะครับ ท่าพิสดารอะไรเงี้ยเพราะว่ามีฐานเป็นแม่เหล็ก ที่รองรับแล้วก็ ถ้าอยากได้แบบพิสดารมากกว่านั้นก็จะมีฐาน ไอตัวใสที่มันสามารถค้ำได้นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดการรีวิวของเล่นหรือว่าหุ่นเหล็กในช่องของเรานะครับ ก็เท่านี้ครับขอบคุณครับ